มา
ไก่ไม่เอา
ไปไป
ไอ้ตัด
สองสองแปด
นั่นมันซิกของกู
โอ้ยตัวอะไร
โอ้โหนั่นน่ะ
เออ
วันนี้เลย อยู่ไหม
โอ้มันจะเก็บของเองเจี๊ยบตั้งเป็นด้วยนะไอ้
สองสองแปด
เจี๊ยบเซิร์ฟไร
สัตว์
ของเอเก็บไปแล้วมั้ง
เจี๊ยบเซิร์ฟไร สองแปด ได้วะ
สองแปด ไก่ยิงไก่ ตัวเอ๊ะเอ๊ะยิงได้ป่ะ เออ
นอนหลานรถไปหน่อยยากไป
เฮ้ยเอ้ย
เต็มด้วยว่ะ โอ้ห้าคนอ่ะ
เออฟาร์มาร์
<laughs> ไก่ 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 เอ็มหนึ่งอ่ะ
อะไรวะเอ
มา
อะไรวะ
ล้นทุกตัวไอ้เหี้ยชุดเต็มตัวเดียว ละละไม่ใช่ล้นละไม่ใช่ล้นแค่ชุดนะไอ้เหี้ยล้นยันหัว
เออมัน ต้องมีมันต้องมี
โอ้พี่เจี๊ยบ
อีตู้อยู่ข้างบนเห็นป่ะ
พามายิงไก่
มีตู้อยู่บนเขาเลย
ไก่
เออเด็กๆนี่แหละดี
แกงไก่ เติมเชื่อคนเก่าคนแก่เขาเรียนมาก่อนสิ
มันหัวร้อนเลยครับหัวร้อนเอาทนายเราควักทนายมา
จากปรับ ระยะมันไม่เยอะได้แต่ภาพสวย
โลเมนได้สัตว์
ไม่กินจะยาก
โลเมนคุณภาพเลยจ้า
不思議なポッケで叶えてくれる
เอ๊ะหัวร้อนเอาทนายมา
飛びたいな
เดี๋ยวต้องหัวร้อนเอาทนายมา
เจ็บดูนะ
とっても大好きドラえもん
จะนำมึงไปก่อน
เอ้ย นาย นาย
User entered your channel.
นาย อยู่ที่
โอ้ย
มันเรียกนายนายนายอยู่ที่
ไอ้ตี้จะตายวะ
นายนาย
ที่ตายวะเฮียกำลังลงเลย
อะไรครับว่าไงว่าไงครับ
เว้ย
นายอยู่ปออะไรนายนายนาย ตรงอู่อะ
อะไรนะว่าอะไรนะ
ครับครับ เอาไม่ได้คุย
ไม่ถ
อะไรนะ ถามว่าอะไรนะ
ถามว่านายถามว่านายนายอยู่โปรอะไร
โปรอะไรปะ
โอโตกเลย โอโตกเลย
เฮียยาก็หมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
บอก
กัน มา